ป้างดูรองเท้าหน่อยเร็ว
กินไหม
ดูรองเท้าหน่อย กรีดค่ะกรีด อิ่มหรือยัง
กินไหม กินไหม
ไม่กิน
กินไหม
มึงก็กินเข้าไป
ไม่ใช่นะไม่ให้นะไม่ให้นะ
อิ่มแล้วอิ่ม นี
ไม่ให้นะ
่ ไม่หนามึงก็จะเข้าไป เคี้ยวนะเคี้ยว
อายเอาน้ำมาดิ
เคี้ยว
อิ่มแล้วอ่ะ อิ่มแล้ว
เอานี่
อิ่มแล้วอ่ะ
มึงกิน กูไปคว้างทิ้งกัน
อิ่มแล้ว
ตัดน้อยมันปลูกดิ
มันเหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
มันเหมือนกัน ทางกูอ่ะทางไม่มีไปนู่นเลย
อิ่มแล้วแต่พ่อแล้ว
เธออายอยู่ไหม อายอยู่ไหน อุ้ยช้างมาแล้ว ไอ้อายหาย ช้าง
เลยตายด้วย
อาย
อีตั้งเมาจริงป่ะ
ไอ้อาย ไอ้อายไปไหน
เหล้าก็ไม่ได้กินนะแอลกอฮอล์ก็ไม่ได้แตะทำไมเมาอย่างเงี้ย
เมามาม่า กิน
มาม่าแล้วเมาเอ้าอายไปไหนมา มัดยางวงคมอนบี
เดี๋ยวกูมัดให้
คมอน
กูจะมัดให้
หายแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยช้างอีกแล้วเนี่ย
มียังไหม